สวัสดีครับ มาพบกับ MoOoUH Channel เกม
Ready for assignment.
อินดี้นะฮะ เล่นไปเรื่อย ว่างก็เล่น ไม่ว่างก็เล่น <laughs> กับเกม Anno1800 EP ที่ 4 แล้วครับเนี่ย <laughs> ครับ อันนี้เรามาต่อกัน part ที่แล้วนะครับ ก็คือเราจะทำเมืองนี้เป็นเมืองขี้เหล้ากันนะฮะ ก็เมืองนี้ก็จะเน้นทำเบียร์เป็นหลักเลยนะฮะ นี่ฮะ เบียร์ฮะ คือกูจะเมาอย่างเดียวอะบอกเลยอะกูจะเมาอะไรประมาณนี้อะนะฮะ เราก็ ตั้งเมืองนี้ฮะ เป็นเมืองขี้เหล้า นะฮะ เดี๋ยวฮะ ต้องมีดับเพลิงนะฮะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวงามไส้นะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ มันก็จะต้องมี นี่ครับ ประเด็นคือตรงนี้เลยฮะ โรงกลั่นนะฮะ นี่ฮะ ฟาร์ม เน้นๆนะฮะ เยอะเลยฮะ 4 โรง มึงเอาให้เมากันให้ปิ้นไปเลยนะฮะ อุ้ย worker ไม่พอฮะ ประเด็นตรงนี้ฮะ ต้องอัปเกรดก่อน ขอคนเพิ่มหน่อย โอ้โห นั่นไงฮะ ไม้ไม่พอครับผม ดูตลาดเขาฮะ ขาดอะไรมั่งครับ ขาดไส้กรอก ก็ เราต้อง ทำให้เขาเลี้ยงตัวเองได้ด้วยนะฮะ โอ้โห โจรสลัด ฟาร์มหมูเราจะอยู่ตรงไหนดี โซนนี้แล้วกันเนาะ นี่ฮะ โซนฟาร์มหมู ขอจัดสรรพื้นที่ก่อน นี่ แยกคอกหมูฮะ คอกวัวครับผม แง่ ไม่ช่วยกันเลย นี่ ขอสัก2โรง 3ไป หมูมึงต้องตายกันให้หมดเลย กินกันไปให้ ปิ้นไปเลยนะฮะ หมู นี่ครับ อีกโรงหนึ่งครับ เหมือนจะมีปัญหาเรื่องประชากร worker นะฮะ ไม้ไม่พออ่ะ ไม้ไม่พอเฉยเลย จริงๆมันพอนะ <laughs> แต่เรา สร้างเยอะไปนะฮะ ขาดอะไร ขาดดินด้วย โอเค ผมว่าเบียร์มันน่าจะเริ่มวิ่งแล้วเนาะ เฮ้ย ยังอีกเหรอ
Game saved.
โห แม่งติดลบแบบ กระจายอ่ะ เฮ้ย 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 ต้อง balance ให้ดี ขนมปังโอเค ขอ อย่างละ15ก่อนแล้วกันนะ trade route ครับ ไปนี่มานี่ฮะ อันนี้ ฮอปปะวะ ฮอป ฮอป อันนี้เอาเบียร์ลง 15 แล้วกันนะ เมาน้อยๆ เมาประหยัดนะฮะ นี่ อันนี้ต้องขึ้นสิ นะฮะ อันนี้เอา เหล้า ลง 15 ครับ แลกกัน อันนี้ก็ขึ้นนะฮะ ไปเลยครับผม อ้อ ลืม 2 สล็อต เอานี่แล้วกัน ไปฮะ เฮ้ย มึงลบใจเย็นดิ สงสารกูบ้าง ใช่ใช่ โอเค worker เริ่มกลับมานะฮะ แต่เราก็ต้องสร้าง worker เพิ่มด้วยนะ แม่ เอาสักหนึ่งก่อน ขมคอปิด ก็ยังขาดอีกนะ โอ้โห ขาดไม้ ขาดไม้มากเลยครับ ตอนนี้
Not too many changes, I hope.
ตัดไม้ ไม่ทัน
Oh,
โอ้ โห
impeccable timing, as always.
ติดลบหมดเลยนะฮะ
But you can't just... I mean, nobody would dare challenge your authority.
ขอ นี้ได้ไหม
Anything else? Then I'll send it out.
โอเคครับ
You use your newspaper
อันนี้โฮไว้ก่อน
to manipulate?
Ah, it's all coming together now.
โอ้โหติดลบเดือด อย่างนี้ ไม่ไหวนะ ติดลบ1,000เนี่ย ตอนนี้ ร้อนเงินนะฮะ ร้อนเงิน เป็นไงครับ ขาดเสื้อ
Could be worse.
ขาดเสื้อขาดเบียร์นะฮะ เสื้อทำไมขาดล่ะครับ ขอโรงงานเสื้อ1โรงครับ ติดลบได้โดนใจมากเลยนะฮะ เอ้ย ตังค์ไม่มี ตังค์ไม่มี
Stations.
กลับ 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 ขนของ โอ้โห ต้องทำการค้าแล้วฮะ อันไหนล้นมั่ง ไม้ล้นนะฮะ เซล เซล เซลฮะ เกินจาก130เราขายครับผม ขายกินนะฮะ ขายกิน โอเค อิดนะฮะ เซล เกิน130เราขายครับ โอ้โห เหล็กเหลือมาก ปั๊มไม่ทัน โหลดเหรอ โหลด ไม่ให้มันโหลด
I.
มีเหล้ามาไหม ไม่มีอ่ะ มีเบียร์มายังครับ เบียร์ก็ยังนะ ทำไมเบียร์ถึงไม่มีอ่ะ ขาดอะไรอ่ะคน
We lack the requisite.
งานเหรอ
Hide the bottle. It's the
ยีสต์มี มอลมีไหม มอลขาดคนงาน เออ เฮ้ย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เฮ้ย มันขาดข้าวอ่ะ
Ooh, gave me a fright. I was fairly sure you'd die doing.
โอเค ต่อชีวิตมันได้หน่อย หนึ่ง
Game saved.
ข้าวไม่พอ อันนี้ขอหยุดสักโรง หนึ่งนะ
Better check on my little uns.
จะปั่นไปเยอะไปนะฮะ ขอเพิ่ม ข้าวนิดหนึ่ง ขาดดุล500ครับ พอถูไถนะฮะ ล่างลงค่ายสักลงหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ขาดดุล600 ข้าวมีหนึ่ง บ้าจริง พักก้อน พักก้อน พักก้อนเลย โอ้ไม้กลับมาครับ ขออัดบ้านก่อน โอเค เหล้าขาด ปลานี่ล้นเลยนะฮะ เสื้อล้น ได้ล้น โอ้โห อิฐไม่พอ อิฐไม่พอนะฮะ อันนี้ก็อัดบ้านไปก่อน ตอนนี้ขอ โอ้ย สร้างผิดครับ ขออภัย สร้างถนนก่อน ขอ worker อีกหน่อยนะ ต้องเพิ่ม worker นะฮะ ถ้าเรามี worker ฮะ ประชาชนมั่งคั่งแน่นอน โอเค ถือว่าก็เอามาล้านอยู่นะ อันนี้ก็รออิฐ มาแล้วครับ ฮอปมาแล้ว ฮอปมาแล้ว ขาดอีกการไม้ เข็นมากันแล้วครับ เข็นมากันแล้ว มันคือฮอปปะ มันคือฮอป โอเคครับ มาเมืองนี้ต่อ เราต้องแก้ปัญหาขาดดุลก่อน ตอนนี้ เสื้อก็ยังขาดแคลนอยู่นะ เสื้อเหรอ ได้เหรอ ได้เรา
A trade deal with me is your big a new dawn of prosperity for your company.
ก็ยังไม่ พอ ขอทำ quest ต่อ
You're a peculiar sort of genius.
หาเงิน หาเงิน ลบ200ก็
You'll get the job done and done well.
ยัง โอ้
You hear?
เจ้าดิ
It's a simple business, see?
Copper ปืน6เหรอ ข้าวสาลีมีไหมอ่ะ โอ้ย คิปเปอร์ อ๋อ ข้าวสาลี12ได้อยู่ ได้
Sales!
ลบเส้นน่ากลัวเลยนะ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเสื้อนะ ได้แม่งไม่พอว่ะ
We're all full up.
รถเข็นไม่พอ
We'd make a mint on trading, we would.
มัน ไม่มีอ่ะดิ
I don't upset, dearie.
ทำไงอ่ะ มันไม่มี อ่ะครับ
Game saved.
ตรงนี้ ผมมองว่าเป็นคอขวดนะ เดี๋ยวขอทำมูปิ้นตรงนี้ไว้ก่อนนะ มูปิ้นก่อน เราจะตัดปัญหาเรื่องคอขวดก่อน ขยับมาหน่อย แล้วก็ต้องขยับฟาร์มมานะ ขยับมานี่เลย คอขวดยังกับ CPU เลย โอเค พอได้แล้วครับ เราก็ขยับกลับไปนะฮะ เพื่อลดปัญหาการคอขวด หรือคอคอดกะ เนี่ย ใช่เลย นี่ครับ ลดปัญหาครับ แก้ไปทีละอย่างก่อน ตอนนี้หายติดลบแล้ว ก็ยังชั่ว เรือมาแล้วครับ เรือมาแล้ว ปืนเราอ่ะ จริงผมก็อยากสร้างปืนอีกนะ ควันดำจ้ะ ลงปืนอีกสักโรงหนึ่งแล้วกันนะครับ มีตังอ่ะสร้างได้อ่ะจะทำไมอ่ะ แล้วก็ต้องสร้าง โกดังไว้หน่อยนะ เดี๋ยว โอเคครับ ทีนี้ก็ ลดปัญหาการจราจรได้หน่อยนึง มาดูปัญหาเรื่องเสื้อดิ สบู่พอ เสื้อได้เริ่มมาครับ เริ่มเข้าโรงงาน จริงต้องเอา เพิ่มโกดังอีก อย่างนี้มันขวดเกินไปนะ อ๋อ โกดังตรงนี้หน่อยนึง โอเค มาแล้ว มาแล้วครับ มาดูกันสิครับว่าต้องการอะไรบ้าง 62 ครับ
Flagship ready for orders.
6 6 6 อันนี้ 12 ปืนอีก 6 ไป
Attention for the Admiral.
ไปส่งของก่อน ตอนนี้ก็เริ่ม กำไรขึ้นมา 150 นะฮะ จากปัญหาเรื่องเสื้อนะครับผม เป็นไง ครับคนเล่าไปแล้วครับ
Ready for assignment.
คนเล่าไปแล้ว คนเล่าไปแล้ว เป็นไง ไม้เต็ม ขนมปังได้อยู่นะ ข้าวนี้ยังไม่ได้เลย สงสัยต้องสร้างฟาร์มข้าวเพิ่มอะ
Game saved.
ข้าวขาดแคลนเฉยเลยนะฮะ พอไหมพอไหม โอเคพอ เอาข้าวอีกสักโรงหนึ่งนะ ข้าวขายดีเฉย โอเค ให้เต็ม ให้เต็ม
I've been on tenterhooks.
เอาให้เต็มครับ เอาให้เต็ม โอเค ข้าวน่าจะเต็มแล้วนะ โอเคครับ
The fire is out of control.
ไฟไหม้
Your city has grown uglier.
โอเค EP นี้เรามาจบกันที่ไฟไหม้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่ต่อ EP หน้าครับ สวัสดีครับ